แต่ต้นไม้ โอเค Can see, can go อึบนี่เนาะ
จ้า เบิ่งจ้า นี่ทางจะขึ้นภูเขาเด้อ นี่ข้างๆ ทางนะจ้า สองเฒ่าเอามาฝาก นี่จ้า ก็มีทุ่ง มีป่า แล้วก็มีต้นสน แล้วก็นี่จ้า อันนี้ก็คือสวนม้า คอกม้า อีหยังประมาณนี้จ้า นี่ป่าต้นไม้ข้างทาง ทางจะขึ้นภูเขาเด้อจ้า เนี่ย จะขึ้นไปจุดชมวิวนะ ใกล้ๆ บ้านสาวผู้ไทยนี่แหละจ้า สองเฒ่าพากันเลาะนี่เบิ่ง โอ้ย ตอนช่วงนี้ก็จะแห้งๆ หน่อยเด้อ บางช่วงก็เขียว บางช่วงก็แห้งอยู่จ้า เพราะว่านี่จ้า ก็ยังมีบ้านเรือนคน มันมีบ้านเรือนผู้คนก็เจาะกระแจะมาเยาะมาแยะอยู่จ้า ก่อนจะขึ้นไป
ป่าสน ป่าสน
เนาะ นี่ สาวผู้ไทย โอ้ย
ดูป่าข้างๆ ป่าแปนเอิดเติด ป่าข้างๆ วันนี้ขับรถเลาะ
สดชื่นจ้า
เบิ่งป่า
อากาศกะคักอยู่จ้า ไม่หนาวเท่าไหร่จ้า วันที่ไปวันนั้นแล้วมันมีแสงแดด
อีกสักหน่อยก็เห็ดออก มื้อนี้แดดจ้า แดด แดด แดด
แสงแดด แสงแดดล่ำเรือล่ำไร
แดดมากมาย
มืดมือจ้า วันนั้นน่ะ ถึงแม้มันจะมีแดด
งามบ่ สวยบ่
และก็ดีกว่ามันไม่มีแดดเนาะ
ป่าละเมาะข้างทาง
ไม่มีลมมันก็โอเคแล้วแม่นบ่จ้า
นี่
สองเฒ่านี่จ้า ขึ้นไป
ป่ะ เห็ดน่าจะออกเด้อป่านี่
โอ้ย
ป่านี่ไม่เคยมาจักเทื่อจ้ะ
ช่วง
เพิ่งจะขับรถเลาะครั้งแรก
เขียวแน่จ้า มีต้นเฟิร์น ต้นสนเขียวขจี
เห็ดน่าจะออกเยอะจ้ะป่านี่นะ
จะเป็นทางเฮาป่า
เขียวลืมๆ ลืมๆ อยู่จ้ะ เขียวลืมๆ
ทางรถ ทางเฮาบ้านเฮาเมือง ก่อนจะขึ้นภูเขาก็มี
ป่าข้างทางจ้ะ มื้อนี้พาเลาะป่าเลาะดงเลาะดอนไป
ก็จะ
แล้วสองเฒ่ามื้อนี้
รกๆ นิดนึง
อากาศเป็นใจจ้ะ แดดว่างพร้อม
บางช่วงบาง
โอ้ นกร้องยังยังจังยังจัง
มองเห็นทะลุ
นกทักทาย
บางตอนก็มืดตึ๊บคือกันจ้า
พาเลาะพาป่วงจ้ะ
ก่อนจะถึงจุด
ดูวิวข้างทางเด้อ
โอ้ย ผ่านป่า
ข้างป่าเขาลำเนาไพรแล้วมื้อนี้
จ้า ผ่านไปผ่านมา
ป่าสน
ขึ้นไปจะเป็น
ป่าสน ป่าเห็ดแปนเติด
จุด ที่ทหารเขามาฝึกยิงปืน <laughs> สองเฒ่า นี่จ้า ขึ้นไป แล้วก็ขับรถหลบลงมาใหม่จ้า โอ้ย มีแม่นแล้ว ขับรถลงมาใหม่ ขับรถไปอีกทางนึงนะจ้า เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็จะขับรถ หน้ารถก็จะส่องเห็นพระอาทิตย์หน่อยอย่างประมาณนี้จ้า อาทิตย์ส่องมาพอดีงามเลยจ้า แสงพระอาทิตย์เป็นเหมือนแสงเพชร แสงเจิดจรัสจ้า โอ้ งามจ้า แล้วก็เมฆก็งามมื้อนั้นน่ะ อยู่ข้างทางก็ประมาณนี้ละจ้า สองเฒ่าก็พาเลาะอีหลีจ้า พาเลาะเนาะจ้า เอ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวผู้ไทยแหน่เด้อจ้า เพจสาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden คือเก่า คนเดิม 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 คนเก่าคนเดิม แล้วก็โปรไฟล์ส่วนตัวจ้า เอา จ้า นี่ก่อนที่จะถึง ก่อนนี่คือทางขึ้น ข้างล่างใกล้จะถึงภูเขาที่เราจะไปชมวิวแล้วจ้า นี่แต่ก็อยู่ตรงตีนภูเขาก็จะมีบ้านเรือนคนอยู่นะ บ้านคนประปรายจ้า ไม่ได้ติดกันมาก แล้วก็มีบ้านมีอะไรอย่างนี้จ้า นี่มีป่าละเมาะข้างทาง มีสวนหญ้า มีสวนหญ้า มีเขาปลูก ผักปลูกอะไรด้วยจ้ะก่อนที่จะขึ้นไปตรงภูเขาเนี่ย ข้างทางข้างซ้ายก็มีบ้านคนอยู่จ้าเห็นไหม ข้างซ้ายข้างขวา ก็ยังมีบ้านคนอยู่เด้อจ้าเนี่ย ก่อนที่จะถึงนี่ พอไปตรงนี้ก็จะมี ป่าต้น ดอกไม้ริมข้างบ้านคนจ้ะ ก็ยังมีบ้านคนนะ ก่อนจะถึงตีน ก่อนจะถึงภูเขาจุดชมวิว ก็มีบ้านเรือนบ้านคนเยอะแยะอยู่จ้ะ บ้านเยอะแยะมากมายอยู่จ้า นี่แน่ นี่เป็นบ้านที่เขาสร้างกำแพงด้วย หิน สมัยแต่ก่อนหินโบราณสมัยแต่เก่า นี่เป็นบ้านเก่าๆบ้านเก่า นี่จ้าข้างบ้านเขาก็จะมีเลี้ยงวัว วัวนี่จ้าวัวตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะนี่ มีวัวมี เยอะแยะเลยจ้านี่สาวผู้ไทยให้เบิ่ง มีวัวเด้อนี่เขาเลี้ยงวัว แล้วก็มีเขาตัดต้นไม้ ตัดเป็นท่อนๆ มาไว้ทำฟืน มาไว้ทำ พวกสร้างบ้านพวกอะไรอย่างเงี้ยจ้านี่ นี่คือสวน วัว จะอันนี้ตัวอีหยังกะบ่ฮู้นี่สาวผู้ไทยขี่รถก่อนจะถึงภูเขานะแม่ เหมือนลา เหมือนลาแหม เหมือนลา ตัวลาบ่แม่นหมาแหม ไม่ใช่หมาเนาะ สาวผู้ไทยตอนแรกคิดว่าเป็นม้า แต่แฟนสาวผู้ไทยบอกไม่ใช่ม้า มันเป็นลา แต่เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ฉันจำไม่ได้ว่าซั่นสามีก็ว่า เพราะว่ามันไม่ใช่สัตว์ของสวีเดนเขานำเข้ามา แล้วเขาเอามาเลี้ยงแล้วมันก็มาโตที่นี่เขาว่า ลานั่นแหละจ้ะสาวผู้ไทยเหลียวเบิ่งแล้ว เขาฮ้องลานะจ้ะลาลาลา บ่แม่นม้าจ้ะลาเพราะว่ามันตัวน้อยกว่าละกว่าม้า คงสิเป็นลานะจ้ะเป็นพันธุ์มันจะมีสีขาว สีดำ สีเทาจ้ะที่เห็นเนาะ ไป เรา หยุดดูลาแล้วเราก็ขึ้นเทิงนี่ขึ้นข้างเทิงแล้วเนี่ย ขึ้นตรงข้างเทิงภูเขาแล้วข้างบนจะข้างเทิง <laughs> ภาษาผู้ไทย บนภูเขาแล้วจ้ะเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบนแล้วนะเนี่ย ตรงเนี้ยข้างบนภูเขาก็ยังมีบ้านคนน่ะ ปะปายเนาะเมืองจ้า แล้วก็ถ่ายแสงอาทิตย์โอ้ยแสงอาทิตย์สาดส่องกับต้นไม้แห้งเนี่ยมันก็สวยอีกแบบหนึ่งเด้ สวยอีกแบบหนึ่งสวย คนรักธรรมชาติก็จะเข้าใจนี่มาถึงแล้วจอดรถได้ก็ลงไปก็ลงคลิปให้ดูเนี่ย นี่มันก็จะมีนี่ข้างบนจุดชมวิวนะ มีภูเขา ภูเขามีอย่างเงี้ยต้นไม้ให้คนมาพักอาศัยได้จ้ะ มีตรงบ้านตรงเนี้ยให้คนได้นอนได้เหมือนคล้ายกับห้องนอนห้องโรงแรมอะจ้ะแต่ไม่ใช่แบบไม่ใช่โรงแรมแบบสามารถทำกับข้าวกินเองเหมือน พวก เด็กๆเขามาทัศนศึกษาเห็นไหม มานอนได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนน่ะ ทำกับข้าวกินเองมีส้วมมีห้องน้ำให้มีน้ำให้แต่กับข้าวนี่ทำกินเอง มีที่นอนให้อะไรประมาณนี้เนาะ หามาเองอะไรเงี้ยนี่มันก็จะมี เป็นไม้นี่จ้า นี่สาวผู้ไทยให้เบิ่งเนี่ย นี่คือสถานที่นะ ชื่อของเขามันเป็นเมืองอะไรเนี่ย อ่านไปตามนี้อะจ้า อยู่ในเมืองเฟิร์สเลย ชื่อของภูเขาเนี่ย นี่จ้า นี่เมืองเนี้ย ชื่อเขาเนี่ย อันเนี้ยคือเมืองเฟิร์สเลย ภูเขาตรงข้างบนเฟิร์สเลยจ้ะ นี่จ้ะ พากันขับรถขึ้นไปช่วงหน้าร้อนนี่คนเต็มเลยนะ เขามาปิกนิก เขามาพักค้างพักแรมกัน เป็นครอบเป็นครัวเลยจ้ะ เขาก็จะมากินมาปิ้งมาย่างจ้ะ เดิน ใครชอบทำกิจกรรมแบบว่าออกกำลังกาย เอาท์ดอร์ อีหยังประมาณนี้ ย่างเลาะภูเขา ย่างเก็บเห็ด ย่างเบิ่งเห็ด ย่างเบิ่งนก สิงสาราสัตว์จังซี้จ้ะ ขึ้นมาเบิ่งได้นะตรงนี้ สาวผู้ไทยเห็นเหยี่ยวด้วยจ้ะ ขึ้นไปตีนภูเขานี่เห็นเหยี่ยวเด้ นกอินทรีตัวใหญ่ใหญ่ยังมีหลงเหลือนะจ้า ที่ป่าที่สวีเดนเนี่ย ยังมีนกอินทรีตัวบักเล่อเลยจ้ะ หลงเหลืออยู่จ้ะ นี่ใครจะมาถีบจักรยงจักรยานตรงนี้ มันเป็นทางแบบโล่งนะจ๊ะ ทางแบบน่าเดินน่าไปอยู่จ้ะ ตรงไหนถีบจักรยานได้ก็ถีบ ตรงไหนถีบไม่ได้นี่จ้ะ มันจะเป็นซุ้ม เขาเอ็ดซุ้ม ซุ้มแบบว่า นั่ง หานั่งเล่น นั่งหัว นั่ง พวกเด็กๆ มันทัศนศึกษานะจ๊ะ ส่วนหลายมันจะเป็นอย่างนี้ ตรงมุมเนี้ย นี่จ้า นี่ มีห้องส้วม มีห้องน้ำ เป็นบ้าน หลังเบ้อเร่อเลยดิ อยู่ได้เป็นสิบๆ คนเลยนะจ๊ะเนี่ย ใครมาเป็นคันรถใหญ่หนึ่งก็นอนพักได้เป็นสิบๆ คนเลยนะ ตรงเนี้ย รองรับได้เยอะเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ สาวผู้ไทยขึ้นไปบ่อยแล้วจ้ะ แต่ขึ้นไปครั้งก่อนนะมันเป็นหมอกเยอะ ไม่เห็นวิวทิวทัศน์อะไรเลย ขึ้นไปปุ๊บกะว่าจะให้พาชมวิวชมผลือ เฮอเบิ่งวิว แบบว่าส่องเห็นทะเล ส่องเห็นเฮือนคนอยู่ข้างล่างได้จังซี้นะ ก็มีเห็นจ้ะ แต่เทื่อนี้โอเคค่ะ แสงแดดแจ่มใสเนาะ สามารถส่องได้อะไรได้เงี้ย โอ้ มื้อนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่แสงแดดมีแสงให้เราได้ถ่ายคลิปได้ลงคลิปเนอะจ้ะ นี่เขาก็จะมีขยะให้นะ เขาจะมีขยะให้นะ สองถังพลาสติกนะ เขาจะมีคนขึ้นไปเก็บขยะอยู่ มีรถขึ้นไปเก็บขยะ รถเล็กๆ ขึ้นไปเก็บขยะอยู่จ้ะ เขาจะมีขยะให้ แล้วก็มีโต๊ะนั่ง เห็นไหม กินลมชมวิวอีหลีเลยจ้ะ วันนี้มองเห็นวิวข้างล่าง เห็นทะเลได้เลย เห็นบ้านคนอยู่ข้างล่างได้ด้วย นี่จ้ะ โอ้ อากาศดี เห็นเมฆลำลีลำไร เมฆสีคราม สีฟ้าคราม โอ้ งามอีหลีเด้อจ้า โอ้ สาวผู้ไทย ถ้าใครชอบชม ถ้าใครรักธรรมชาติ รักบรรยากาศแบบสาวผู้ไทยก็ติดตามคลิปสาวผู้ไทย นี่ไง ถังขยะจ้ะ เป็นถังขยะแห้ง อันนี้ถังขยะแห้งก็จะใหญ่หน่อย อันนี้ถังขยะเปียก ทิ้งตรงนี้ได้นะ มันจะมีแยกให้สองถังขยะ เดี๋ยวก็มีพนักงานขึ้นไปเก็บเองอะจ้ะ นี่ไหมเนี่ย ป่าเราส่องไป นี่อันนี้โต๊ะ โต๊ะนั่งดื่มชากาแฟ ปิ้งย่างกันได้จ้ะ มีหลายโต๊ะให้นั่ง มีหลายมุมให้เบิ่ง นี่จ้า ส่องไปเนี่ยทะเลนั่นจะขาวๆ นั่นน่ะ ทะเลนั่นน่ะ มองลงไปเห็นทะเล เห็นทะเล เห็นบ้านคนลำลี้ลำไรตรงนั้นนะจ้ะ เห็นไหมเนี่ย ทะเลได้ขาวๆ นะ ส่องเห็นทะเลได้จ้ะ ภูเขาเนี่ยสูงบ่สูงกะจักมีฮู้จักว่ามันสูงจักกิโลเมตร จักเมตร จักเพลอจ้ะ ไม่ได้ศึกษาในเรื่องนี้จ้ะ แต่รู้แต่ว่ามันมองเห็นทะเลได้ แต่สวยอะ นี่บรรยากาศรอบข้าง มุมนี้คือเป็นมุมส่องวิวทะเลแล้วก็บ้านคนตรงข้างล่างเมืองเฟิร์สเลอจ้ะ นี่จ้า สาวผู้ไทย อู้ มักจั่งซี้ละจ้า คนมักป่วงมา มักเลาะเนาะ เลาะวิวธรรมชาติบรรยากาศ ไปเว้านำนกนำสัตว์นำเพลิดไว้ไปจ้า สองเฒ่าน่ะ มักม่วนจ้า นี่จ้า ฝากกดไลค์กดติดตามสาวผู้ไทยด้วยนะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนจ้า ไป ตามสาวผู้ไทยไปเบิ่งจ้า